นะครับ ผมบ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหูจักกับ คิงไฟนกขุมครับ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า สมุนไพรต้นนี้ ชื่อว่าคิงไฟนกขุม หรือบางท้องถิ่นก็เรียกว่า โด่ไม่รู้ล้มนั่นแหละครับ เนี่ยครับ แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเคยบอกสู่ฟังว่ามันจะเกิด แต่ก่อนมันเกิดอยู่นำไฮ่นำนาเด้ว่าซั่น ต้นอะไรเนี้ย สมุนไพรคิงไฟนกขุม นะครับ บางท้องถิ่นก็เรียกว่าโด่ไม่รู้ล้มนั่นแหละครับ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังครับ ให้เบิ่งสังเกตลักษณะเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนี่ย สมุนไพรมีร้อยๆ พันๆ หมื่นๆ ชนิดนะครับ ต้นนี้ ท้องถิ่นอีสานเรียกว่าคิงไฟนกคุ้ม นะครับ นะครับ สำหรับคนถึงบอกว่าถ้าคนเป็น โรคกระเพาะลำไส้นะครับ เป็นโรคกระเพาะลำไส้ นะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะครับเด้อ มันจะมีรสชาติ คืนก้อยนะครับ รสชาติก้อยคืนนิดหน่อยนะครับ นี่ เพิ่นบอกว่าใช้ทั้งใบนะครับ ทั้งใบกับรากเนี่ย สำหรับคนที่เป็น โรคกระเพาะนะครับ อาจจะเป็นบอกว่าเป็นโรคกระเพาะลำไส้ นี่หยังประมาณนั้นแหละครับ เพิ่นให้เอา ใบเนี่ยครับ ก็เอามาต้มกินได้ครับ เป็นโรคกระเพาะอาจจะเป็น จุกเป็นแน่น อาจจะเป็นออกฮ้อนท้องวีดแวดแวดหยังประมาณนั้นแหละครับ เพิ่นว่าแก้โรคกระเพาะเด้อว่าซั่น ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยเห็นต้นคิงไฟนกขุมหรือ ต้นโด่บ่รู้ล้มนี่แหละครับ มันสิส่วนมากมันจะเกิดอยู่นำไฮ่นำนา นำ ที่ราบประมาณนั้นครับ ภูเขากับบางทิ้งท้องถิ่นมันก็มีครับ ถ้ามีในมีนั่นอยู่ไส นะครับ มันจะ เคยอยู่ทำเลใดมันก็มีอยู่ทำเลนั่นครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ นะครับเด้อ เอาถ้าเป็นโรคกระเพาะก็เอามาต้มกินได้ครับ แล้วถ้าอยู่โคกอยู่ป่านะครับ โบราณเพิ่นตะเก่าเนี่ย เพิ่นนอนไฮ่นอนนาเนี่ย เป็นไอกระดอกกระแดกนะครับ เพิ่นก็บอกให้เอามาต้มกินได้ครับ นี่แสดงว่ามันเป็น ยาแก้ไอก็ได้นะครับ ต้นคิงไฟนกขุมหรือโด่บ่ล้มนี่แหละครับ ถ้าเป็นท้องร่วงท้องเสียนะครับ เจ็บท้องบิดนั่นนะครับ เพิ่นบอกว่าขี้เป็นมูกเป็นก้อนอีหยังประมาณนั้นแหละครับ เจ็บท้องบิดก็เอามาต้มกินได้ครับ นะครับ โด่บ่ล้มนะครับเด้อ โอ้ สรรพคุณก็ พอสมควรครับ ได้ยินผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าสู่ฟังครับ เอาละครับ บาดนี้ คนที่เป็นคลื่นท้องคลื่นไส้นะครับเป็นสีหากสีส้นเพิ่นว่าประมาณนั้นครับ เพิ่นว่าสีหากสีอาเจียนนั่นแหละครับ เพิ่นก็บอกว่า สีหากสีส้นหาสาเหตุบ่ได้ซ้ำตาสีอ้วกแรงหากแรงหากล้มหยังประมาณนั้นแหละครับ ถ้าหาสาเหตุบ่ได้เพิ่นก็ว่าให้ขุดเอารากมันนี่นะครับ ให้ขุดเอาราก โด่ไม่รู้ล้มนี่แหละ นะครับเบอร์ขี้ไฟนกคุมนี่แหละ เอามาล้างสะอาดหนึ่งกำมือครับเอามาต้มกินครับ ต้มดื่มน้ำมันเด้อว่าซั่นว่า มันว่าให้มาต้มกินน้ำมันนะครับ เพิ่นก็ว่าแก้ อาเจียนก็ได้ใช่ละครับ ภาษานี่ก็ว่าแก้อาเจียนหรือว่าแก้หาก นะครับเป็นสิหากสีส้นก็เอามา ต้มกินน้ำมันเด้อครับเด้อ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าถ้าคนปวดแขวด้วยบัดนี้ครับแก้ปวดแขวฟันโยกฟันค้อนอาจจะเป็น ปวดแขวครับเกี่ยวกับหาคนปวดแขวหาสาเหตุบ่ได้นะครับอาจจะ ฟันโยกฟันค้อนประมาณนั้นครับ เพื่อนก็บอกว่าให้ขุดเอารากมันเหมือนกันครับมาต้ม นะครับมาต้มโอมนะครับเพิ่นว่าต้มโอมไว้นะครับกินก็ได้ครับ โอมไว้พอประมาณให้มัน อาจจะเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่แขวหรือว่าแขวอักเสบบ่ครับเพิ่นว่าแก้ปวดแขวก็ได้เด้อเอามาต้มโอมไว้ประมาณจัก3 นาทีถึง5 นาที นะครับอื่นกินก็ได้ม้วนกินก็ทิมก็ได้ครับอันนี้เพิ่นว่าแก้ปวดแขวก็ดีครับสำหรับรากนะครับเด้อหาก ขิงไฟนกขุมนี่แหละครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่านะครับ บางคนก็ เรียกว่าโด่ไม่รู้ล้มว่าที่นี่ครับเพิ่นเป็นหยังจังว่าเอิ่นว่าโดบ่ล้มบางท้องถิ่นครับ เพิ่นบอกว่าคนสำหรับคนนะครับ เบิดสมรรถภาพทางเพศด้วยครับว่าที่นี่ครับ เพิ่นว่าแก้กามไตด้านว่าซั่นครับ เพิ่นเลยเอิ่นว่า ถ้า นกเขาบ่ขันหรือว่าโดบ่ล้มนะครับเพิ่นเลยเอิ่นว่าโดบ่ล้มครับ เพิ่นบอกว่ามัน เบิดสมรรถภาพทั้งเพศนี่แหละครับ มันบ่โดติ นะครับมันมีแต่ลมบ่ครับ เพิ่นเลยว่าให้เอาทั้งรากครับบาดเอาหากเอาใบเอาลำเอาทั้งต้นนะครับบาดเนี่ย เอาล้างให้สะอาดนะครับหนึ่งกำมือบาดเนี่ย นะครับถ้าเพิ่นบอกว่ามันจะเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศครับ พ่อตินให้ต้มกินไป เอามาหนึ่งกำมือครับ ทั้งรากทั้งใบด้วยครับบานทั้งห้าแล้วล่ะครับ ให้ล้างสะอาดมาหนึ่งกำมือ แล้วให้ต้มน้ำดื่มนะครับต้มออกพอประมาณ หรือน้ำหนึ่งส่วนให้เหลือส่วนหนึ่งเอาน้ำสองส่วนให้เหลือส่วนหนึ่งหรือต้มออกพอประมาณ นะครับ เพื่อนจะบอกว่ามันจะบำรุงไตก็ได้ แล้วก็ยังบำรุงสมรรถภาพทางเพศ นะครับเพื่อนก็บอกว่า กินแล้วมันก็ โดบ่ลงนั่นครับเพิ่นเลยเอิ้นว่าโดบ่รู้ล้มครับ นี่คือฉายาว่าผู้เฒ่าโบราณบางท้องถิ่น นะครับเอาไปต้มกินแล้ว นกเขากะคันดี ก็โดบ่ลง เนี่ยเพิ่นเรียกว่าโดบ่รู้ล้ม นะครับบางท้องถิ่นเพิ่นได้ตั้งชื่อว่าโดไม่รู้ล้มนะครับแสดงว่า มันเป็นสมุนไพรบำรุงไตแล้วก็บำรุงสมรรถภาพทางเพศได้ดีนะครับ เพิ่นว่าต้นบางท้องถิ่นเอิ้นว่าขิงไฟนกขุม นะครับบางท้องถิ่นว่าโดบ่รู้ล้มโอ้ที่ไหนได้ที่ไปที่มามัน เป็นสมุนไพรเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศได้ เพิ่นเลยเรียกว่าโดไม่รู้ล้ม มวย เอาล้มบ่ล้มกับโดบ่โดนะครับพี่น้องสังเกตเอาด้วยครับเด้อแสดงว่า เยี่ยวเลี้ยงแดงขุนข้นก็เอามาต้มกินได้มันก็บำรุงไตได้ครับ แก้ปวดหลังปวดเอวก็ได้ครับ คนเป็นไตบ่แข็งแรงปวดเส้นปวดเอ็นปวดหลังปวดเอวได้ครับก็เอามาต้มกินได้ครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าบางท่านบางคนอาจจะเป็นเยี่ยวเลี้ยงแรงขุนข้นประมาณนั้นครับ สงสัยอาจจะมีนิ่วก็เอามาต้มกินได้ครับ แสดงว่ามันเป็น สมุนไพรขับปัสสาวะขับนิ่วได้ด้วยโอ้สรรพคุณกว้างครับโดบลูลมเนี่ยครับ พี่น้อง สังเกตเบิ่งไว้ดีนะครับเด้อ นี่เป็นสมุนไพรไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับบ่าวจารย์เกิดมาก็ได้ยินหลดครับ ว่าต้นโดบลมหรือฟิงไฟนกขุมนะครับผู้เฒ่าก็เคยเว้าสู่ฟังมาตั้งแต่ โบราณแล้วครับ แล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าถ้ามีอาการนะครับ บางคนอาจจะเป็นสมัยแต่ก่อนว่าโรค บีบ่แข็งแรงบ่ครับหรือว่าโรคบีบ่แข็งแรงหรืออาจโตเลี้ยงหรือเลี้ยงอาจจะเป็นดีซ่านก็ได้เพื่อนก็บอกว่าให้เอามา ต้มบำรุงและบำบัด นะครับ ดีก็ได้นะครับ แสดงว่ามัน บำรุง ถุงน้ำดีก็ได้ประมาณนั้นแหละครับ โดไม่รู้ล้มหรือว่าคิงไฟนกคุ้มนะครับโอ้สรรพคุณก็กว้างครับ ได้ยินมาตั้งแต่โบราณแล้วครับ คำว่า โดบลมหรือคิงไฟนกขุมนี่แหละครับ พี่น้องเจอไว้ด้วยครับเด้อ แล้วก็บางท่านบางคนเพิ่นก็บอกว่าอ้าวถ้าเป็น หัวใจเต้นมอบแมบแมบเนี่ยครับเต้นบ่สม่ำเสมออาจหัวใจบ่แข็งแรงก็เอามาต้มกินได้ครับเพิ่นบอกว่าบำรุงหัวใจก็ได้ นะครับแล้วบางท่านบางคนก็บอกว่าเอ้า ถ้าเป็นโรคเหน็บชาบ่ตีนชามือชา ก็เอามาต้มกินได้ครับแสดงว่าสรรพคุณกว้างมากดีมากๆครับ ขิงไฟนกขุมหรือโดบลมนะครับ พี่น้องเด้อได้ยินมาตั้งแต่โดนแล้วเนี่ยโอ้สุดยอดครับ นะครับ บางท่านบางคนปราชญ์ชาวบ้าน เพิ่นก็เอาไปเข้า เป็นยาชูกำลัง บำรุง กำลังสุขภาพให้แข็งแรงนะครับเพิ่นบอกว่าสูตรของมันเด้อว่าซั่นก็มี โดบลมห่อสะพายควายกำลังงวดเถลิง กำลังเสียโคง นี่แหละครับ พวกพิกัดบำรุงกำลังนี่แหละครับถ้าบอกง่ายๆว่าพวกพิกัดบำรุงกำลังเนี่ยเข้ากันได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมสร้าง สมรรถภาพทางเพศได้ดีมากๆนะครับเพิ่นเรียกว่าโดบโลลมครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทย เว้าเลียงคิงไฟนกขุมหรือโดบลูลม สู้พี่น้องฟังไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ เบิ่งไว้ฟังไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ